อ้าวกดขึ้นไป ขึ้นเลยกดเนี้ยพอก่อนใส่ล้อไป พอก่อนพอก่อน เดี๋ยว ยกไอ้นี่ขึ้นยกไอ้ขา ยก ขึ้น ยกไป ยกแรงเนี่ย อ๋อ ไอ้ทำนี่ขา อ๋อขึ้นไปแรงไป ขึ้นอีก ยาวเลย เอา พอ ขาขึ้นไม่ได้ไม่ได้จับมาทางนี้ นี่ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย ฟันหน้า ฟันหน้า ใส่เยอะนะ นี่ดึงดูตัวอย่างก่อน ดึงใส่เนี่ยดึงอย่าง ใส่เข้ากันใส่ข้างหน้า ไปข้างหลังไปข้างนอกอีกนอกรถอ่ะ ไปข้างหน้าอีก ขึ้นเลยขึ้นอีกฟัน เท่ากันไหม ขึ้นยกขึ้นอีกฟันเดี๋ยวนะ เอาอีกฟันหนึ่ง เอาอ๋อ โอเค เอากันไหมเอาโอเคแล้วเอาใส่ล้อไป นี่จับให้ ติดสันขาเปล่าล่ะติดไหมติดเนาะ จับมาทางนี้ จับทางนี้ ติดสันขาบอกเอาสันขาไว้ตรงนี้ได้ไหมไปข้างในอ่ะสันขา เอาสันขาออกเลย เดี๋ยว ใส่มาข้างในได้ไหม เนี่ยอีก ใส่มาข้างในอีก อ๋อเอาได้แล้ว ใส่เอาคลิปล็อกออกก่อนติดคลิปล็อก ติดคลิปล็อกเอาคลิปล็อกออกก่อน ติดไหมติดออกครับ ยกซ้ายยกขวาหน่อย เร็วงั้น
ตามเนี่ยมันเองบอลรถจะจูนอยู่ รถสีพร้อม
เลย
ไอ้บิ๊กเอ็ม
เลย
มาเองวางจูนอยู่ขา ไอ้ก้นมงจะกาย
อ่า
นี่ไง
เอ็มหนาว
ตัวการอย่างเงี้ยบิ๊ก บอลเนี่ยเองบอลรถจูน
ดูหนาว
นี่ไอ้บิ๊กเอ็มสีแดงที่เองเคยโชว์ล้างเหรอ ร้านกล่องกระดาษเนี่ยนะ
อ๋อ คนที่ทางนี่
แล้วก็มงที่เธอกลางอย่างนี้
อ๋อ จะส่งมือโทรศัพท์กับเจ้าของ
ฮะ
อย่าเราจะดูเบอร์โทรศัพท์
ตัว
ร้อยก่อน อะไรเขาเจ๊ไหนเอาเจ๊ไหนแกโดนอ่ะ
ไอ้ก็มงแท้ที่ตอนก็มงอยู่อย่างเงี้ย
นี่เลย รับไม่เป็น ห่างจากอู5 เมตรด้วย
แต่แท้ที่เราชอบเรา
เอาตัวมาเนี่ย ยก เฮ้ย นั่นแหละไป เปิดเลย เอาคลิปล็อกออกก่อนเอาคลิปล็อก เนี่ยคลิปล็อกข้างหลังเอง เออเอา นี่เขาแก๊กเอาไป ใส่สี่ตัวพอแล้วไหม ใส่ข้ามสี่ตัวก็ได้ต้องหก มันมี1 2 3 4 5เลย สามตัวก็ได้ ใส่สี่ตัวนะ นั่นนะ ก็คนชนปัญหาเราก็ เดี๋ยวนะเป็นปัญหา ลงไม่ได้ไหม เอาตะขาออกมา เอาตะขา เอาแรงลงพื้น เอาไปลง เอานิดนึง เอาขึ้น ขึ้นเลย เอาขึ้นเลย เอา ข้างซ้ายออก กดขึ้นอีกติดอยู่ เอา เอาไปเลย แล้วขาออกเลย มันลงไม่ลงนะมัน ใส่มือตรงกลาง เอาพอละลงไม่ได้ ลงเลย เดี๋ยวเอาไม้ลง ลงไหม พอ ลงไหมโยก ลง ว้าว ออก
อีกนิดหน่อย
โคตรเจ๋วเลย น้ำ เดี๋ยวหาระดับน้ำมาก่อน
มันอีกนิดหนึ่งนะ
ตัวไหน ทางนี้ออกอะไร ว้าว
อีกนิดเดียว
ไปเอา
ตรงแล้ว
ระดับน้ำมาด้วยระดับน้ำมา
ตรงแล้ว
โอ้สวยว่ะ ได้เว้ย เดี๋ยว ไม่ต้องเอาไอ้นั่นเนาะต้องเอาไอ้เครื่องตั้งศูนย์มา อ๋อไม่ได้เดี๋ยวเอาเครื่องตั้งศูนย์มา ว้าว เอาแต่ลำเม็ดวัดดูอันนี้สูงต่ำเท่ากันไหมลำเม็ดมาเลย ไอ้นั้นใส่ไว้ในนั้นคืนใส่ไว้ในกล่องคืนบอกแล้วอย่าจับถ้าจับแล้วมึงต้องใส่เหมือนเดิมคืนเดี๋ยวไม่ใช่ นั่นแหละ วัดดูอันนี้ดิ วัดดูปีกนกเนี่ยตัวเนี้ย
มันไหน
นี่วัดสูงจากสูงต่ำวัดสูง วัดจากข้างล่างมาน่ะ วัดจากเหล็กมาถึงอันนี้เนี่ยถึงอันนี้เท่ากันไหม วัดอย่างนั้นแหละเท่านั่นแหละเท่ารูกันเลยเท่าไหร่10บ่ เอาเซนติเมตรเนี่ยอย่าเอานิ้วเอาเซน กลับข้างเนี่ย อ่านเป็นเซนน่ะ เอาข้างเซนเนี่ย งั้นน่ะ ขยับมาข้างหลังอีก ขยับข้างล่างมาข้างหลังอีกข้างล่างอ่ะ เท่าไหร่อ่านเนี่ย ไหน
20
ประมาณ26เอาทางนู้นนะ วัดไปอ่านเป็นเซนติเมตรอ่ะ อย่างนั้นแหละ ตั้งทางนี้เอาทางนี้เลย เอาเหมือนกันเนี่ยตั้งกันตรงเนี่ยมึงตั้งเบี้ยวมึงตั้งเบี้ยว วันนี้ต่ำหน่อยยกขึ้นได้ไหมเอามือยกขึ้นเนี่ยเอามือยกขึ้นได้ไหม พอช่างมันได้แล้วนั้นแหละช่างมัน เองไปเอาแม่แรงน้ำมันมาขึ้นตรงนี้หน่อยดิให้มันได้26เท่ากัน ไหนแม่แรงน้ำมันวันแถวเนี้ยแม่แรงเอามาขึ้นตรงนี้นิดนึง นู่นนู่นไหนนู่นนู่นแม่แรงน้ำมันนู่น เอาไม้หนุนล้อข้างนู้นด้วยเอายางออกเอายางออกไปยางเอาไม้หนุนล้อข้างนู้นด้วย นี่หนุนล้อตรงเนี้ยเอาไม้หนุนหน่อย ไม่ใช่อะมึงจะเอาออกทำไมเล่าเอามาใหม่เนี่ยมาหนุนทางนู้นอ่ะ นี่ไม้ตรงขามึงอ่ะนี่เนี่ยเอายางออกไป เอายางออกยางนั่นน่ะเตะยางไว้ไกลเลยยางนั่นมันเกะกะ อ๋อเอาตลับเมตรวัดมานี่ตลับเมตรตรงนั้นแหละพอแล้วเดี๋ยวต้องใช้งาน เอาตลับเมตรมาวัดไหนใหม่ตลับเมตรเมื่อกี้ ก็เองถือเมื่อกี้เหรอไม่รู้ ทางนี้เนี่ยเอามาใส่ไปทางนู้นนี่ ตั้งกันตรงเนี่ยตั้งกันตรง ตั้งกันตรงกันอะตรงไหมเท่าไหร่เนาะ25บ่26นะข้างบนวัดทางนี้ดิ มาทางนี้26ทางนู้น26เนาะ ฟังทางนู้นเนี่ยเอารูนั้นเนี่ย26เท่ากันนะเนี่ย26 26เท่ากันแล้วเนี่ย วัดตัวบนนี้เลย26เท่ากันแล้วเอา
เท่ากัน
ไหนแต่ละเม็ดวันนี้ จับฝั่งนู้นนะดึงไว้ นู่นจับมุมนู้นนะมุมนู้นน่ะ นี่มุมข้างล่างเนี่ยมุมเลยจับไว้นะจับตรงมุมเลย139ทางนู้นนะ จับมุมเหมือนกันจับไป จับแล้วเหรอ139อะไรอย่างงี้ว่าอะไรจับตามตรงมุมนี่139ผิดไป2 มิลอะไร2 มิลทางนี้สั้นกว่า ทางนี้สั้นกว่า2 มิลทางนู้นยาวกว่า2 มิล ไหนไม้เด้ไม้เด้จับไม้ สั้นกว่า2 มิลอะไร นี่138 จุดเท่าไหร่วะเดี๋ยว138.8เอาทางนู้นเนี่ยไม้เลยจับให้มันตรงมุมอ่ะ ตรงมุมเด้อตรงยังตรงมุมนะ138.8เท่ากันแล้วอะไรเท่ากันแล้ว เท่ากันอยู่เดี๋ยว ไหนวะ138.8เท่ากันแล้วโอเค จับตรงนู้นนะจับใหม่เลย ประมาณ48ทางนู้น จับมุมมันกันนะ48ครับเท่ากันโอ้จบ ความสูงได้ทางนี้ได้จบแล้ว วัดล้อดิวัดมุมถอยเอาทางนี้มาทางนี้ไปข้างนอก จับไหม จับ เอาร่องนอกเลยนะร่องนอกก็ได้เอาร่องนั่นแหละ วัดมุมถอยเอาครับ เอาแต่แม่นนะจับไปดัง ร่องนอกอันนี้ประมาณทัก 157.5 157.3ครับ 157.3ข้างหน้าเหรอ หน้า 157.3 ตรงนี้น่าจะเป็น157โอ้เสียใจด้วยนี่159อะไร ตรงกลางแล้วบ่ ฮะ ตรงกลางยัง159 158.5 158.5ผิดไปเส้นหนึ่งทางไปเส้นหนึ่งเลย ทางไปเส้นหนึ่งทางไปเส้นหนึ่งเอาใหม่ดิ ใหม่ดิ เอาขอบในดิขอบใน เอาขอบข้างใน นั่นแหละ ประมาณ140ครับเอา ขอบใน ตรงนี้น่าจะเป็น141ไอ้เจ้ากว่าแม่ง ขอบในลงล่างอีก มึงวัดข้างในเนี่ย โอ้142ครับ142เอาใหม่ดิ142นี่ร้อยผิดไปเส้นหนึ่งอะไร เอาขอบนอกนะใหม่ใหม่ข้างนอกเลย ร่องยางนะร่องมันนะร่องแล้วบ่ นั่นแหละ ประมาณ157เอาตรงกลางยาง ขอบนอกนะ157นี่159ผิดไปตั้ง2 เซนโอ้ ทาง2 เซนวะ ทำไงจะหุบเข้าอ่ะ ต้องการให้หุบเข้าอะไร โซ่มาดึงรอกมาดึง ดึงตรงนี้ดึงเข้า โอ้โห ต้องการให้เข้าอีก2 เซนติเมตร ทางผิดไปประมาณ1 เซนครับ1 เซนติเมตร ต้องการดึงเข้า1 เซนครับ ไปวัดมุม camber ดูก่อนเดี๋ยว เอาแป๊บไหนมาวัดวะ เดี๋ยวหาแป๊บก่อน หาแป๊บกลมๆก่อน รถไฟ เอาระดับน้ำมาได้สองอันนู่นระดับน้ำเอามาทั้งสองอันเลยตรงยางรถอ่ะ นู่นตรงล้อรถอ่ะ นี่เนี่ยนู่นน่ะนู่นน่ะ ระดับน้ำก่อสร้างอ่ะเห็นไหมข้างหลังมึงอ่ะ เออนั่นแหละมาสองอันเลย นั่นแหละนั่นแหละมาสองอันเลย เอามานี่มา เอามานี่ อันนี้ได้เปล่าวะอันนี้ไม่ได้มั้งอันนี้เสียเลย โอ้มองไม่เห็นตัวหนังสือเลยวะ เอาตัวนั้นมาดิ มา ไปหมดแล้วระดับน้ำเขา ข้างไหนวะข้างนี้เปล่าวะเบี้ยว เขาเดี๋ยว นี่วะข้างล่างได้เหรอ ข้างล่างได้กลับข้างนะ ข้างอีกข้างหนึ่ง
ต้องดึง
นี่ได้อยู่
ดึง
ฮะ
ต้องดึงอย่างนี้
ดึงเข้าไปเออดึงเข้าไป
ไม่
เดี๋ยว
ดึงเข้านี่
ฝั่งนู้นได้ฝั่งนี้ได้ไหม เออฝั่งนี้ได้วะเนี่ย ได้อยู่ถือว่าได้ มันต้องเอาไอ้ก่อสร้างมาใส่ นี่ได้แล้วครับ ดึงเข้าอีกประมาณเส้นหนึ่งเดี๋ยว